สวัสดีนะคะ ตอนเช้านะคะ ตอนนี้ ที่นอร์เวย์แปดโมงนะคะ วันนี้นะคะแม่เดินมาออกกำลังกายนะคะเพื่อน พอดีว่าเดินมาเลาะดูเห็ดด้วยเนาะ อุ้ยดูสิ แอบมาเห็นด้วยนะคะ นี่ไม่ได้ตั้งใจมาหาเห็ดนะเนี่ย ตั้งใจมาวิ่งออกกำลังกายนะคะ เอาอุปกรณ์มาด้วยเนาะ ดูสิ เดี๋ยวกำลังน่ากินนะ เอาไปทั้งสองดอกเลยค่ะ ไม่ได้เอาถุงมือมา ไม่ได้เอาอะไรมาเลย ไม่ได้ตั้งใจนะคะ ว่าจะมาดูเห็ด อู้หูอู้หูนะคะอู้หู อย่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ น่ากินมากๆเลยแบบเนี้ยโอ๊ยหมดปิดไปก่อน โอเค เดี๋ยวเราไปเดินดูกันอีกเนาะว่าจะมีอีกหรือเปล่านะคะ อู้ได้สองดอกวันนี้ ดู <laughs> ปัดปัดปัดนะคะ ดอกใหญ่มากๆเลยนะ นี่เห็ดเหลืออะไรคะเนี่ย น่ากินได้นะอันนี้ เจ้าอ้วน เจ้าอ้วนเอ๋ย นี่กินได้นะ อุ้ยใหญ่มากๆเลยเพื่อนๆ ดูสิคะ แสดงว่าแถวนี้อุดมสมบูรณ์มากๆเลย ดู อู้หู อู้หูเลยนะ เท่าแขนเลยอ่ะ อันนี้คือกินได้สบายๆนะคะ ยังแข็งปักแข็งโป๊กอยู่เลยอะ เนาะ ดูดิใหญ่มากๆเลยค่ะ กำอย่างนี้ได้เลยอะ กำลังดีเลย สุดยอดสุดยอดนะคะ เก็บอันนี้ไปนะคะเพื่อน อันนั้นก็ทิ้งไว้อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ ว่าจะมีอีกไหมเนาะ นี่นะคะเราจะพามาดูเห็ดพิษด้วยนะคะเพื่อน อันนี้ก็คือเห็ดอ่าที่มีพิษเนาะ เรียกว่า fly organic อะไรสักอย่างนะคะ ถ้าจะไม่ผิด อันนี้นะคะ ห้ามเก็บนะคะเพื่อนๆ จะเป็นสีแดงสดแล้วก็เป็นจุดๆๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆห้ามเก็บเด็ดขาดนะคะ อันนี้กินไม่ได้เด้อ โอเคโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ อย่าไปเข้ากัน ขานะคะ ขาโอเคอยู่เนาะแต่ว่า ตรงหัวมัน แบบนี้เราไม่กินแล้วอ่ะเด็กเพื่อน อุ้ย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 ดูดูดูค่ะแบบนี้นะคะชอบนะ เนี่ยตะมุตะมิแบบนี้นะคะอร่อยนะคะ ก็คือไอ้ตรงนี้มันจะแข็งแข็งนะถ้าหมดจับแล้วมันจะแข็งแข็งนะคะแล้วก็ตรงโคนมันอวบๆนี้นะคะ จะกลับบ้านนะคะก็เลย เจออีกดอกนึงดอกนี้นะคะตะมุตะมิมากเลยนะคะเพื่อน อวบๆนะคะเล็กๆนะคะเป็นน้องเล็กๆแต่ก็อวบๆนะคะโอ้ยน่ากินน่ากินนะคะแบบนี้ เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบเลยนะคะ โอเควันนี้เราเก็บแค่นี้นะคะแบบนี้แม่ไม่เอาหรอกทิ้งไว้ตรงนี้แหละ แม่ชอบกินนะคะหมวกส้มๆนะคะเพราะว่าว้ายหัวหลุดหัวขาด มันรสชาติมันจะกรุบกรุบกรอบกรอบกรุบกรุบงุบงับงับนะคะเพื่อนโอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยค่ะ ได้สี่ดอกนะวันนี้ เดี๋ยววันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆโอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ